เขตจตุจักรพื้นที่ที่มีการสัญจรไปมาของผู้คนเป็นจำนวนมากทำให้การจราจรติดขัดและรถหยุดจอดไม่เป็นที่อีกทั้งพื้นที่ยังได้รับความเสียหายจากการสัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำเกิดความสึกหรอหรือแม้แต่พื้นผิวบริเวณทางเท้าเกิดความสกปรกและได้รับความเสียหายซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่สัญจรไปมาโดยเฉพาะในพื้นที่หน้าตลาดนัดสวนจตุจักรถนนพหลโยธินฝั่งขาออกและบริเวณหน้าสำนักงานเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณจุดเสี่ยงกับแนวคิด Save Life ใช้สติลดเสี่ยงหยุดสูญเสียเพื่อสร้างท้องถนนที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานครหรือศปถ.กทม.ได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่เพื่อฟื้นคืนผิวจราจรและอำนวยความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้ท้องถนนและคนเดินเท้าบริเวณพื้นที่หน้าตลาดนัดสวนจตุจักรถนนพหลโยธินฝั่งขาออกได้มีการดำเนินการแก้ไขดังนี้ หนึ่ง ทาสีขอบทางขาวแดง สอง ทำความสะอาดบริเวณทางเท้า สาม ซ่อมแซมบำรุงฝาท่อระบายน้ำและบริเวณหน้าสำนักงานเขตจตุจักรก็ได้ให้มีการดำเนินการแก้ไขในลักษณะเดียวกันการบำรุงรักษาในลักษณะนี้จะช่วยคืนพื้นผิวการจราจรและพื้นผิวบริเวณทางเท้าให้กลับมาปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งจะช่วยให้ประชาชนสามารถเดินทางสัญจรได้อย่างมั่นใจอีกครั้งหนึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างทางเดินเท้าที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนกรุงเทพมหานครร่วมสร้างท้องถนนที่ปลอดภัยเปลี่ยนจุดเสี่ยงเป็นจุดปลอดภัยสร้างความอุ่นใจให้พี่น้องประชาชน Save Life ใช้สติลดเสี่ยงหยุดสูญเสีย